SMMtv สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ พยูนพิฆาตตรัง FC ที่ขณะนี้ครับ ลงแข่งขันในรอบสุดท้ายของลีกดิวิชั่น 2 หรือรอบแชมเปี้ยนลีกสาย B แข่งไปแล้วทั้งสิ้น 6 เกม ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกม ยิงได้ 5 ประตู เสีย 11 ประตู เก็บได้ 5 คะแนน แบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน 4 เกม ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 2 ยิงได้ทั้งหมด 3 ประตู เสีย 6 ประตู และในการเล่นเป็นทีมเยือน 2 เกมยังไม่ชนะใคร เสมอ 1 และแพ้ 1 ยิงได้ 2 ประตู เสีย 5 ประตู ส่วน 3 นัดล่าสุดของตรัง FC ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมตรัง FC ออกเดินทางจากจังหวัดตรังในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อเวลา 9:50 น.โดยเดินทางด้วยเครื่องบินและมาแวะพักที่กรุงเทพ1วัน โดยใช้สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นที่ฝึกซ้อม และจะเดินทางเข้าจังหวัดระยองในเช้าวันเสาร์ครับ และลงซ้อมที่สนามแข่งขันจริง โดยการเดินทางครั้งนี้นักเตะมาทั้งหมด 25 ชีวิต สภาพความพร้อมของทีมตรัง FC จะมีโทษแบนคือเทวริตจุนสมรายเดียว ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บนั้นเป็นนักเตะที่เจ็บมานาน ซึ่งคงไม่เป็นผลต่อทีมครับ โดยโค้ชปอนสฤษดิ์วุฒิช่วยกุนซือใหญ่ได้บอกเล่ากับทีมงาน SMMtv ว่าสภาพจิตใจนักเตะตอนนี้ถือว่าปกติดี มีกำลังใจทุกคน ซึ่งทุกคนมุ่งมั่นเล่นในเกมการแข่งขัน เพื่อประโยชน์ของตัวเองในอนาคต แม้ว่าเป้าหมายของทีมจะลิบหลี่มากเพียงใด ซึ่งโค้ชปอนพยายามพร่ำสอนสิ่งนี้มาตลอด นั่นคือความเป็นมืออาชีพ และโค้ชปอนยังย้ำอีกว่า ทีมตรังหรือทีมไหนๆที่ตนคุม จะต้องเป็นทีมที่มีวินัยและระเบียบ รวมถึงสปิริตอย่างแน่นอน โค้ชปอนยังมองถึงทีมระยอง FC อีกด้วยว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านดี แต่ในตอนนี้ผลงานเริ่มตกต่ำลง แต่ถึงอย่างไรก็จะทำเต็มความสามารถ สุดท้ายขอฝากถึงแฟนบอลของตรังครับ หลายครั้งที่ทีมเราสุขสมหวังหรือแม้จะผิดหวัง ทุกคนต่างรักสโมสร รักทีมตรัง จึงอยากให้แฟนบอลทุกคนสนับสนุนทีม ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ตรงจุดไหน เพราะทั้งหมดเป็นการเดินไปด้วยกัน ในกีฬาที่ชื่อว่าฟุตบอล เป็นอย่างไรกันบ้างครับ โค้ชปอนกล่าวซะซึ้งเลยทีเดียว คงต้องเอาใจช่วยให้มากกว่าเดิมนะครับสำหรับแฟนพยูนพิฆาตตรัง FC SMMtv จะถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายนนี้ครับ เป็นการแข่งขันกันระหว่างทีมม้าลำพองระยอง FC ทีมอันดับ 3 ของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมพยูนพิฆาตตรัง FC ทีมอันดับ 5 ของตาราง ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป สถิติที่เคยพบกันมาในเกมแรกของรอบแชมเปี้ยนลีกครับ ตรังพลาดท่าพ่ายกับระยอง FC ในบ้านในนัดแรกด้วยสกอร์0-1 นัดนี้จะล้างตาและล้างอายได้หรือไม่ จะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับสำหรับรอบรั้วดิวิชั่น 2 วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
AIS รากฐานบอลไทย รักและสามัคคี รวมใจกันไว้ AIS เพื่อลูกหลานคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกล